กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองแพร่ จัดการอบรมเชิงปฏิบัติการในการให้ความรู้ป้องกันโรค COVID-19 และการฝึกทำหน้ากากอนามัยแก่อาสาสมัครสาธารณสุขเทศบาลเมืองแพร่ ในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกา ณ บริเวณหน้ากองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เพื่อให้ประชาชนมีความรู้เกี่ยวกับโรค สามารถเฝ้าระวังตนเอง และป้องกันโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ได้ และยังสามารถผลิตหน้ากากอนามัยชนิดผ้าให้เพียงพอกับความต้องการ นายพัฒนพงษ์พงษ์นวล รองนายกเทศมนตรี รักษาราชการแทนนายกเทศมนตรีเมืองแพร่เผยว่า จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรค COVID-19 ที่เพิ่มขึ้น ดังนั้นการเตรียมความพร้อมตอบโต้ภาวะฉุกเฉิน กรณีเกิดการติดเชื้อโรค COVID-19 จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับทุกคนที่จะต้องเตรียมความพร้อมให้ตนเองมีความรู้เรื่องโรคติดต่ออันตรายนี้ และรู้วิธีการป้องกันตัวเองอย่างถูกต้อง โดยเฉพาะการสวมใส่หน้ากากอนามัยเมื่อต้องเข้าไปในพื้นที่ที่มีผู้คนอยู่กันอย่างหนาแน่น แต่ในขณะนี้เป็นที่ทราบกันดีว่าหน้ากากอนามัยขาดแคลน ส่งผลให้การผลิตหน้ากากอนามัยด้วยผ้าเริ่มเป็นที่นิยม และจากการอบรมให้ความรู้แก่ประชาชนแล้ว การสอนประชาชนให้ทำหน้ากากอนามัยด้วยผ้าจึงเป็นเรื่องที่ต้องทำและต้องทำให้เร็วที่สุด ดังนั้นเทศบาลเมืองแพร่จึงได้จัดอบรมเชิงปฏิบัติการในการให้ความรู้ป้องกันโรค COVID-19 และการฝึกทำหน้ากากอนามัยแก่อาสาสมัครสาธารณสุขเทศบาลเมืองแพร่ ในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกา ณ บริเวณหน้ากองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม โดยมีวิทยากรจากโรงพยาบาลแพร่และศูนย์สุขภาพชุมชนเขตเมือง โรงพยาบาลแพร่ ร่วมสอนวิธีการทำหน้ากากอนามัยให้แก่ผู้แทนชุมชนทั้ง สิบแปด ชุมชนในเขตเทศบาล และอาสาสมัครสาธารณสุขเทศบาลเมืองแพร่ ที่เข้าร่วมรับการอบรมในวันนี้ ก่อนนำไปถ่ายทอดต่อให้แก่คนในชุมชนต่อไป